ปี 2028 คุณนายลูก คุณอย่ามาโทษพวกเราเลย พวกเราก็แค่รับเงินมา แล้วก็ทำตามคำสั่งก็เท่านั้น ขาของคุณก็หักละ แขนของคุณก็หัก ยังไงคุณก็หนีไม่พ้นหรอก ฉันคงจะต้องตายที่นี่แน่ๆ ก็โทษใครไม่ได้ ถ้าฉันไม่ไว้ใจไปเวย ก็คงไม่เป็นแบบนี้ เหมือนจะเริ่มสายแล้ว เรามาเริ่มกันดีกว่า นายจ้างก็ควรจะได้รับงานเช่นกัน รีบทำ เดี๋ยวนายจ้างจะรอเอา นี่คุณนายลูก ผมจะส่งคุณไปสวรรค์เดี๋ยวนี้เลย แต่คุณกลายเป็นผีที่ต้องการแก้แค้น คุณก็ไปหาน้องสาวของคุณซะนะ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้ง เจ้าเยี่ยนคุณอยู่ไหน ตอบผมมาเดี๋ยวนี้ เจ้าเยี่ยน ฉันประสาทหลอนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงเขาที่นี่ รู้จินเจอ ทำไม ผมมาที่นี่ ก็เพื่อพาคุณกลับบ้าน รู้จินเจอ นายมาทำไม มันไม่คุ้มหรอก นายยังมีโอกาสมีชีวิต ปล่อยฉันไว้คนเดียว แล้วไปซะ ถ้าไม่มีเธอ คิดว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้ไหม แต่งงานกับคุณมา5 ปี คุณดีกับผมเสมอ แต่ผมกลับเชื่อคำพูดของไปเว้ย มองความรักคุณเหมือนสัตว์ร้าย พยายามที่จะหลีกหนีคุณ ตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่าผมทำผิดไปแล้ว แต่ก็สายเกินไปแล้ว อาชาติหน้ามีจริง ขอให้ฉันยังมีโอกาสได้พบ นายอีกนะ ฉันจะรักนายอย่างสุดหัวใจ 2023 เดือนมีนาคม เอ๊ะ นี่ฉันตายไปแล้วเหรอ ปี 2023 เหรอเนี่ย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ นี่ปี 2023 ที่นี่ก็ใช่ห้องฉันของเมื่อก่อนนี่ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมเมื่อ 5 ปีก่อน เดี๋ยวนะ ฉันย้อนเวลากลับมาเมื่อ 5 ปีก่อน จริงๆด้วย นี่เป็นฉันเมื่อ 5 ปีก่อนจริงๆด้วย ถ้าหากนี่ไม่ใช่ความฝัน แสดงว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ และตอนนี้ คนที่วางแผนจะต่อต้านฉัน แม่เลี้ยง ฉันไม่ได้คาดหวังว่า แต่แกนั่นกำลังจะตายและยังคงคิดถึงเจ้าหมาตัวน้อย และเขาต้องการมอบทรัพย์สินทั้งหมดของเขาให้กับเธอ สงสารเว่ยๆจังเลยนะ ใจเย็นก่อนรอเธอตื่นมาแล้วฉันจะเกลี้ยกล่อมให้เธอโอนทรัพย์สินทั้งหมดมาเป็นชื่อของเรา พ่อ หากคูฟูเซไม่ว่าอย่างไง เธอก็จะต้องแต่งงานกับตระกูลลู่เร็วๆนี้ ถึงเวลานั้นทุกอย่างก็จะกลายเป็นของเรา เราให้นางนั่นแต่งงานกับตระกูลลู่ เราก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องวิกฤตทางการเงินอีกต่อไป เมื่อเราเป็นญาติกับครอบครัวลูกวันดีๆของเราก็จะมาถึง <laughs> ตั้งแต่ปู่เข้าโรงพยาบาล พวกเขาก็วางแผนแบบนี้ไว้แล้ว แต่ตัวฉันในเมื่อก่อน ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ พูดเบาหน่อย อาสายะยังอยู่ชั้นบนนะ แล้วกลัวอะไรล่ะ เธอนอนตายไปแล้วมั้งคุณหนูไร้เดียงสาแบบเธอน่ะนะ ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยด้วยซ้ำไป ใช่ ชาติที่แล้ว ฉันเป็นคุณหนูผู้ไร้เดียงสา ไม่เพียงแต่ไว้ใจพวกเขาอย่างสุดหัวใจ แต่ยังนับถือพวกเขาเป็นญาติผู้ใกล้ชิดอีกด้วย ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าฉันทำให้แม้แต่ลู่จินเจอ ก็ต้องมาตายในกองไฟพร้อมกับฉันด้วย ครั้งนี้ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แผนของพวกมันสำเร็จแน่ เฉาเอี้ยน เอ๊ะ ตื่นแล้วเหรอ เธอได้ยินอะไรบ้างไหม เธอได้ยินอะไรบ้างไหมนะ เธอได้ยินทุกอย่างหรือเปล่านะ เฮ้ย คุณพ่อ คุณป้า พวกคุณคุยอะไรกันอยู่เหรอ มันดังจนทำให้ฉันตื่นเลย ไม่มีอะไรจ้ะ ดูท่าทางเงี่ยวของเธอ น่าจะไม่ได้ยินอะไรเลย ตื่นเหรอ นี่พ่อมีของขวัญให้ด้วยนะ ของขวัญอะไรเหรอคะ สัญญาโอนอสังหาริมทรัพย์นี่ อ๋อ นี่คือสัญญาโอนทรัพย์สินที่ห่อหุ้มเป็นของขวัญสินะคะ พ่อตั้งใจจะยกวิลล่าในชานเมืองให้ลูกเป็นสินสอดนะ พ่อว่าไม่ว่าเราจะด้อยกว่าตระกูลลูก แต่เราก็ไม่สามารถเสียหน้าได้นะ เรื่องอื่นๆพ่อจัดการเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่ลูกเซ็นชื่อตรงนี้ เพื่อที่จะเอาสมบัติของปู่ พวกแกเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงๆนะ ชาติที่แล้วฉันโง่เองที่ยอมรับมัน แต่ครั้งนี้เนี่ย นี่คือวิลล่าของพ่อที่จะยกให้ฉันจริงๆเหรอ แน่นอน ของของพ่อก็คือของของเฉาเจี้ยนนะลูกนะ แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้พ่อก็ให้ของขวัญฉันมามากมายแล้ว แต่พ่อให้ของฉันอีก วีวีคงจะโกรธฉันอีกแน่ ยังไงก็ตาม 1 เดือนหลังจากนี้ เป็นวันเกิดของฉัน พ่อจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉัน ก่อนหน้านั้นฉันจะแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วกัน โอเค ตามใจเธอเลยล่ะ ก็ตามนั้น มันถูกกำหนดไว้ละ เหลือแค่เดือนเดียว ฉันรอได้นะ ยังไงก็ตามเฉาเอี้ยน อีกไม่นานลู่จินเจ๋อก็จะมาที่บ้านของเรา เพื่อจะมอบหมายของมันแล้ว ไม่ว่าเธอจะไม่ชอบเขา แต่ก็ไม่ควรแสดงออกอย่างเปิดเผยนะ พ่อรู้ว่าลูกไม่ต้องการแต่งงานกับลู่จินเจ๋อ แต่พ่อก็ไม่มีทางเลือกแล้ว กลุ่มบริษัทลู่มีธุรกิจอยู่ทั่วโลก เรียกได้ว่าเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุด ครอบครัวเล็กๆของเรานะจะสู้กับพวกเขาได้ยังไง จริงไหม แต่ว่าลู่จินเจ๋อรูปร่างหน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดี ถ้าลูกได้แต่งงานกับเขาก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไร ฉันได้ยินมาว่าลู่จินเจ๋อรุนแรง และฆ่าผู้หญิงหลายคนอย่างลับๆ ถ้ามันแต่งงานกับเขา มันก็คงจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งแน่ๆ <laughs> พ่อบอกว่าตราบใดที่หนูแต่งงานกับลู่จินเจอ ครอบครัวของเราจะดีขึ้น ทั้งหมดเนี่ยเพื่อครอบครัวของเรา เฉาเอี้ยน เป็นลูกสาวที่ดีของฉันจริงๆ ช่างเป็นคนที่ง่ายต่อการควบคุมช่างโง่จริงๆ ลู่จินเจอน่าจะมาแล้ว ฉันไปเปิดประตูเองค่ะพ่อ เฮ้ย ลู่จินเจอใช่นายจริงๆเหรอ ในที่สุด ฉันก็ได้เจอนายอีกครั้ง ชาติที่แล้ว นายรักฉันมาก ถึงขนาดยอมสละชีวิตเพื่อฉัน ในชาตินี้ ขอให้ฉันเป็นฝ่ายรักนายบ้าง จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่ทิ้งนายไปอีกแล้ว รู้จินเจอ เฉาเอี้ยน ทำไมล่ะ เธอดูเหมือนจะร้องไห้เลย <laughs> เข้ามาก่อนสิ ลูกคุณลูก เชิญนั่งค่ะ ไม่ต้องกังวล เราจะออกเดินทางกันทันทีที่เสร็จเรียบร้อย นี่คือสินสอดที่คุณใจลูกมอบให้กับตระกูลไป เอ๊ะ แค่ของพวกนี้ ก็ประมาณ150 ล้าน ถึงจะบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับสินสอดที่ลู่จินเจอส่งมา แต่ว่ามันก็ ทำไม ไม่พอใจกับสินสอดที่คุณลู่ให้อย่างนั้นเหรอ เปล่าค่ะ พอใจกับสินสอดพวกนี้ พวกเราขอรับไว้ละกันนะ บริษัทเปรียบเหมือนหยดน้ำในทะเล แต่ก็พอช่วยแก้ขัดไปก่อน แต่สิ่งที่สำคัญคือทรัพย์สินที่อยู่ในมือของไปเฉาเยี่ยนต่างหาก ชาติที่แล้ว เจ้าคิดว่าสินสอดที่ลู่จินเจอให้นั้น เป็นการดูถูกฉัน และตระกูลไป ด้วยเหตุนี้ฉันจึงโวยวายขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขามีรอยร้าว ภายหลังฉันจึงรู้ความจริงว่า สินสอดที่เขาเตรียมไว้ ไม่ใช่สิ่งของพวกนั้นแต่เป็น คุณผู้หญิงนี่คือของมั่นจากคุณชายลู่ นี่มันเปลวเพลิงนรกงั้นเหรอ ไม่ได้นะ เปลวเพลิงนรกไม่ได้ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อัญมณีเหรอ เช้าวันนี้ฉันยังเห็นแสดงข่าวอยู่เลย มันกำลังจัดแสดงอยู่เลยในพิพิธภัณฑ์นะ เป็นไปได้ยังไงกัน ที่เปลวเพลิงนรกอยู่ในมือของลู่จิ้นเจ๋อได้นะ นี่มันของปลอมอย่างนั้นเหรอ เธอจะชอบมันไหมนะ โอ้โห ดูท่าทางตึงเครียดของเขานั่นสิ เปลวเพลิงนรกนั้นเป็นของเลียนแบบที่ท่านะ นี่แหละ เปลวเพลิงลึกลับ ทับทิม ของที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เครื่องประดับ เป็นของลอกเลียนแบบทั้งหมด เพราะมันเพิ่งเปิดตัวในงานประมูล ก็ถูกลู่จินเจ๋อประมูลไปด้วยราคาสูงแล้ว และพิพิธภัณฑ์ เครื่องประดับเสนอราคาซื้อ3 เท่าของราคาที่ประมูลได้ แต่เขาก็ปฏิเสธไป พิพิธภัณฑ์ก็เลยต้องจำใจ ต้องใช้ของเลียนแบบจัดแสดง <laughs> น่าขำที่ชาติที่แล้วฉันไม่เข้าใจความรักของลู่จินเจอ และไม่รู้จักค่าของหินทับทิม <laughs> ในชาตินี้จินเจอไม่เหยียบย่ำความรู้สึกของนายอีกต่อไป พี่จินเจอ ของขวัญที่พี่ให้ฉัน ฉันชอบมากเลยล่ะ ป้าคะ หนูว่าแหวนวงนี้เหมาะกับหนูมากเลย ป้าคิดว่าไงคะ เอ๊ะเออเหมาะสมเหมาะสม แน่นอนว่าเหมาะสมสุดๆเลย แหวนวงเนี้ย นอกจากเฉาเชี่ยงของเราคงไม่มีใครคู่ควรกับมันได้อีก คุณลู่ใส่ใจจริงๆเลย ถ้าฉันพูดไม่ดีจะถูกฆ่าตายตรงนี้เลยเหรอ ไอ้เวรคนนี้ ขู่ฉัน แต่ว่านี่ช่างโง่งมงายซะจริงเลย เจ้าเทียน มองไม่ออกเลยเหรอว่า นี่มันของเลียนแบบชั้นดีนะ ขอบคุณนะ จุ๊บ <laughs> ป้าไปแล้ว หญิงโง่เฉาเฉียน กล้าจูบคุณใจลูกคราวนี้เราจบแน่ บ้าไปแล้ว หญิงโง่เฉาเฉียน กล้าจูบคุณใจลูกคราวนี้จบแน่ มากับฉัน พี่จินเจอ พี่จะพาฉันไปไหนนะ งานแต่งงานถูกกำหนดไว้ในวันที่ 26 ของเดือนหน้า เราหวังว่าจะสามารถจัดงานได้ตามกำหนดนะ ไม่เช่นนั้น คุณไปเลย ไม่ต้องการขาเหล่านี้อีกต่อไป ส่วนฮุยซีหยวน คือครับคุณลู่ดูสิ ผมบอกแล้วคุณแล้วว่าตอนแรกที่เห็นแค่แบบๆนะมันแค่ ความรักในอุดมคติมันไม่มีทางสมหวังหรอก ยิ่งไปกว่านั้นคุณหมอไปเธอยังไม่ปกติอีกด้วย ทำไมเหรอ เออ คุณไปเจ้าเย็นทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่เหรอครับ ทำไมไม่พูดล่ะ พูดต่อสิ ถ้าพูดอีกครั้ง ในตายแน่ ว้าย ผมยังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง นะครับ คุณชาย ลู่จินเจ๋อ ผมนะ่ะมีคำแนะนำให้คุณมีความรักต่อไปนะครับ เอ้ย ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆ พี่จินเจอ พี่หล่อมาก รูปร่างหน้าตาของพี่จินเจอนั้น หล่อแล้วก็โดดเด่นมาก ชาติที่แล้วฉันคิดว่าเพราะฉันตาบอดจึงไม่อยากแต่งงานกับเขา พี่จินเจอพี่อยากกินอะไรคะ ฉันน่ะทำอาหารเก่งมากนะ ถึงหน้าตาอาหารจะดูแปลกๆ แต่ฉันน่ะทำอาหารอร่อยให้คุณทานได้นะคะ ฉันไม่ต้องการ เออ คุณโลชอบกินสเต็กและปลาแซลมอน แต่เขาไม่ชอบกินผักชีมะเขือเทศมะเขือยาวทั้งเปลือก และของที่มันเยิ้มเกินไปนะครับ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณลู่ที่เจอ ถ้าคุณไปมีอะไรที่คุณอยากจะถามก็ถามผมได้เลยนะครับ <laughs> นายเนี่ยรู้หลายสิ่งหลายอย่าง จริงๆเลยนะ เฮ้ยไม่เข้าใจเลย เอาใจก็โดนด่า ไม่เอาใจก็โดนด่า ไม่เข้าใจความรักของคู่นี้เลยจริงๆ <laughs> วีวีเปลี่ยนแผนไปแล้ว ลู่จินเจ๋อพาเฉาเอี้ยนออกไปแล้ว ฉันว่าลู่จินเจ๋อไม่ได้ชอบเธอแน่ แม่รู้ไหมว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าวิสัยทัศน์ของลู่จินเจ๋อจะแย่แค่ไหน เขาก็ไม่มีทางตกหลุมรักเฉาเยี่ยนแน่ แม้ว่าลู่จินเจ๋อจะดึงดูดเฉาเอี้ยนจริงๆ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องกังวล ฉันได้เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับเจ้าเอี้ยน หล่อนจะไม่มีทางลืมมันลงแน่ๆ คุณลูกครับยินดีต้อนรับกลับบ้าน คุณคงชื่อเจ้าเอี้ยน สวัสดีครับ ผมเป็นพ่อบ้านของตระกูลลู่ ผมนามสกุลฟาง พ่อบ้านฟางหยวน ชาติที่แล้วฉันมีปัญหากับบัตเตอร์เลอร์ฟางมาก เพราะความเย่อหยิ่งของฉัน แต่เขาก็ปฏิบัติต่อฉันอย่างดี ตอนนี้ฉันรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่ทำตัวแย่ใส่เขา คุณลู่ คุณยังมีงานที่ต้องทำนะครับ ผมมีงานที่ต้องทำ ลูกฟาง ฝากเธอไปดูรอบๆหน่อยสิ ได้ครับคุณใจลูก กระผมได้เตรียมเครื่องดื่มไว้ที่ลานบ้านแล้ว คุณไปโปรดตามผมมาครับ นี้จะทำให้ลุงฟางลำบากใจหรือเปล่าคะ คุณไปเจ้าเอี้ยนนี้ค่อนข้างถ่อมตนจริงๆ หากมองใกล้ๆจะเห็นว่ารูปร่างของหน้าตาของเธอสวยมาก และนิสัยของเธอก็แตกต่างจากผู้หญิงคนก่อนๆมากจริงๆ คุณไปครับระวัง <laughs> แมวน้อยตัวนี้น่ารักมากจริงๆ ไม่เคยเห็นพี่เฟิงเข้ากันได้ดีขนาดนี้เลย กับคนที่เหมือนเจอครั้งแรกจริงๆ ขอโทษจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่เฟิง อยู่ๆมันก็หลุดออกมา คุณบอกว่าจะพาพี่เฟิงไปที่ลานบ้านไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ ตู้เมือง นักป้องปันเสือ และสาวใช้ซีหยวน ฉันน่ะปล่อยมันออกมา มันก็วิ่งมาทางนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชอบพี่เฟิงมาก แปลกจริง ที่พี่เฟิงเข้าใกล้เธอได้ขนาดนี้ได้ยังไงกัน พี่เฟิง มานี่เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> น่ารักจังเลย FCS อยากเลี้ยงสักตัวไหมครับ หลังจากที่ฉันมาที่ซีหยวนในชีวิตก่อนนั้น ฉันถือว่าซีหยวนนั้นเป็นกรง และตัวฉันเองก็เป็นนกในกรง ในวันธรรมดา ฉันก็สามารถพูดคุยกับพี่เฟิงเพื่อแสดงความเจ็บปวดเท่านั้น น่าเสียดายที่พี่เฟิงซึมเศร้า และเสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่เฟิงไม่ฟังคำสั่งฉัน หลังจากเห็นเฉาเฮียนเนี่ย ไปไว้เพื่อถูก ไปเฉาเอี้ยนคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ ฉันคิดว่าพี่เฟิงรู้ว่าคุณไปกับคุณนายลู่ในอนาคต และมาทักทายเธอโดยเฉพาะ บังเอิญจังเลยค่ะ ถึงเวลาที่พี่เฟิงจะกินข้าวเที่ยงแล้ว ฉันจะไปเอาเนื้อมาให้นะคะ ใช้ปริมาณมากเกิน ใช้ปริมาณยิ่งมากเท่าไหร่ สัตว์ตัวนั้นก็จะคลุ้มคลั่งมากขึ้นเท่านั้น เอาไปจัดการซะ ถ้าเนื้อที่จะให้อาหารมันเต็มไปด้วยยาตัวนี้ รับรองเลยว่า ไปเจ้าเอี้ยนจะไม่มีทางเป็นคุณนายลู่ในอนาคตแน่ <laughs> ถ้าฉันใส่นี้ลงไปในเนื้อ พี่เฟิงก็จะคลุ้มคลั่ง ฉันก็ทำงานสำเร็จ ไปเถาอี้ก็จะได้ไม่ได้เป็นคุณนายสกุลลู่แน่ <laughs> คุณไปเฉาเอี้ยน โปรดรอสักครู่นะคะ แล้วฉันจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณเอง คอยดูเถอะ คุณไประวังหน่อยนะครับ ยังไงพี่เฟิงก็เป็นสัตว์ร้ายนะ พี่เฟิงเนี่ยขี้เล่นจังเลยนะคะ ไม่เคยเห็นพี่เฟิงเนี่ย สนุกสนานขนาดนี้มาก่อนเลย ถ้าอย่างงั้น คุณไปลองอยากจะให้อาหารพี่เฟิงไหมคะ คุณลู่เนี่ย มักจะชอบให้อาหารพี่เฟิงด้วยเหมือนกัน นี่ การให้อาหารเสือโคร่งเสี่ยงมาก มีตั้งแต่บาดเจ็บจนถึงตาย จะลองให้อาหารได้ยังไง แต่ในอนาคต เธอจะเป็นคุณนายลู่ จะต้องเข้ากับพี่เฟิงในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว คุณไปก็ควรมีความสามารถและความกล้าหาญใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะ คุณไปคุณแน่ใจนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ คุณลุงฟาง พี่เฟิงเนื้อสดๆอร่อยๆมาเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> คุณจะไม่มีทางได้แต่งงาน กับคุณลู่แน่นอนเฉาเอี้ยน ฉันไม่เคยมีประสบการณ์ในการให้อาหารคุณเฟิง เธอช่วยให้อาหารคุณเฟิงเป็นคนแรกให้ฉันดูหน่อยสิ ฉันจะได้จดจำเอาไว้